คนปักธงชัยเขารู้กันหมดหรือยังนี่นะว่ากันนี่คือศูนย์รวมรถกระบะที่ใหญ่ที่สุดในปักธงชัยเนี่ยกระบะรุ่นไฮลักซ์รีโวพอแกรู้ไหมว่ามันทนถึกอึดประหยัดนะพอแกรับของได้นักเหมาะกับเกษตรกรที่สำคัญช่วงล่างแน่นมากแล้วกระบะมีทั้งแคปตอนเดียวแล้วที่เอาติดคอกที่เอาไปใส่ตู้ทึบวิ่งส่งของสบายเลยจ้ะกีนะไฮลักซ์รีโวอันนี้นะไฮลักซ์แชมป์พอแกเหมาะกับพ่อค้าแม่ค้าพอแกรู้ไหมว่าเขาสามารถแต่งเติมตู้นะจ๊ะที่เป็นรถ
ยัง เมื่อ
food truck รถบ้านก็ได้พอแกที่สำคัญเปิดได้สามทางจากพื้นที่เรียบกระบะกว้างมากราคาก็ถูกนะ
นี่แล้วเขาไม่ได้มีแค่เกียร์ธรรมดานะเขามีเกียร์ออโต้ด้วยบอกเลยผู้หญิงเองขับง่ายสบายแน่
แล้วก็นี่นะเขาเป็นศูนย์บริการครบวงจรนะจ๊ะไม่ได้มีขายแค่กระบะเด้อพวกแกภายในศูนย์นะจ๊ะก็มีเซลล์ให้คำแนะนำและรถต่างๆอีกมากมายทั้ง Fortuner Yaris Active Yaris Cross มาที่นี่นะง่ายสะดวกจัดไฟแนนซ์ก็ได้ไม่ได้ยุ่งยากเลยเด้มีห้องรับรองกว้างขวางนั่งกันได้ทุกมุมมีทีวีให้ดูมีขนมให้กินมามากาแฟน้ำก็ไม่อดไม่อยากสบายสบายพอแกเอ้ยไปพาเดินดูโซนซ่อมบำรุงนะจ๊ะกันนี่เขาอลังการแท้ๆพอแกอุ้ยอย่างกว้างใหญ่ไปเฮ้ยโปร่งสะอาดแน่นอนจ้ะอุปกรณ์เครื่องมือได้มาตรฐานนะจ๊ะและมีทีมช่างมืออาชีพได้รับการรับรองอีกด้วยในส่วนนี้เป็นศูนย์บริการตัวถังและสีมาตรฐานนะจ๊ะแบ่งโซนกันชัดเจนแยกตามประเภทงานนะจ๊ะได้มาตรฐานความปลอดภัยสูงแน่นอนช่างซ่อมบำรุงเราก็พร้อมบริการดูแลหลังการขายจบที่นี่ทีเดียวเลยพ่อแกพิเศษเด้อเพียงแค่ตามมาจากช่องเจนุกก็รับโปรโมชั่นสุดคุ้มและข้อเสนอพิเศษมากมายที่ Toyota ปักธงชัยเลยจ้าหากใครสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจและเบอร์โทรที่ฉันขึ้นไว้ให้ตามนี้เลยเด้อ